ใช
แม่
่
ยินดีด้วยนะเมื่อวานนี้อาล่ะอะไรเฮียเพชรจ้า ซอนิวเคลียร์
กับอานิวเคลียร์
นิวเคลียร์
ณคฤหาสน์วังของพวกเขานะฮะ
อื ม
อาซออาซิมนี่แต่งงานเข้ามั่งเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้โอ้โห
โหย ใช่ คือเมื่อวานนี้มี2งานนะเดี๋ยวอีกงานหนึ่งเราจะพูดถึงในเวลาถัดไปนะคะตอนนี้พูดถึงเพชรจ้า
ครับ เพชรจ้าหล่อมาก
แล้วก็นิวเคลียร์ ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะ เขาได้จัดพิธีแบบไทยจีน แล้วก็มีการแห่ขันหมากสู่ขอเจ้าสาว คืออลังการมากนะคะ มีรถสปอร์ตนำขบวน แล้วก็มีนี่เลยเชิดสิงโต
โอ้ยมีเชิดสิงโตด้วยอ่ะ
นะคะ ใช่ มีเชิดสิงโตยิ่งใหญ่อลังการมาก คืองานในช่วง้เช้าเนี่ย
โอ
ข้าว่าจะปิดทั้งซอยอะฮะ
โอ้
คงจะอย่างนั้น ในช่วงเช้าเนี่ยนะคะ เขาก็จะเน้นแบบเพื่อนสนิทครอบครัว
ขอฟังนิดนึงขอฟังนิดนึง
น้องนิว
เปาจุง ก็ไหนๆก็มากับคณะสิงโตแล้ว ก็กลัวว่าเฮียจะไม่หล่อ ขอเต้นแปะยิ้มละกันเบาๆ คณะสิงโตค่ะ ให้เฮียนะคะร้องเพลงที่นิวชอบ
กว่าที่จะผ่านประตูเงินประตูทองได้เนี่ยนะคะ ก็ต้องใช้เงินกันเยอะเลย
Let it go Let it go
นะคะให้บอกรักนิวให้นานที่สุด 30 วินาทีค่ะ ถ้าได้จะให้ผ่านไปเลย
รักน้องนิวที่สุดในโลก
โหเฮีย
เฮียเขา request มา เขาบอกว่าอยากให้พี่เพชรจ้าสาบานตนต่อหน้าพี่สาวและน้องชาย
น้องนิวนะครับเป็นอย่างดีตลอดชีวิตค่ะ
ให้รักกันแล้วก็มีลูกเยอะๆให้อาม่าอุ้ม <laughs> แล้วก็เรื่อยๆนะคะ
ใน เพชรจ้ากับนิวนะรักกันนานๆนะคนหนึ่งก็ใจเย็น คนหนึ่งก็ใจเย็นนะ ป๊ารักน้องนิวมากนะ ก็อย่างที่บอกป๊าเลี้ยงเขาแบบเกรดเอ เพชรจ้าก็พิสูจน์แล้วว่าเพชรจ้าดูแลน้องได้ นะเขาเป็น ดวงตาดวงใจของป้าฮะ นะ หาฝากน้องนิวด้วยนะ
ว้าว
อลังการมาก
อลังการมากเลยนะครับ
ใช
ขอบคุณคลิ่ ปจากพี่วินบัดดี้ด้วยนะฮะ แล้วก็ทางเพชรจ้าและนิวเคลียร์
ใช่ค่ะ
งดงามมากครับงานเมื่อวานเป็นงานแต่งสไตล์แบบพิธีไทยจีนนะครับคุณผู้ชมให้ธัญญาเล่าหน่อยดีกว่าไหมฮะ
ไทยจีน ใช่ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ก็มีการแบบยกขันหมากแห่ขันหมากนะคะ แล้วมีเชิดสิงโต
เออ
มีการยกน้ำชานะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเมื่อกี้ภาพที่นิวเคลียร์กราบเพชรจ้า
เออ
อืม
ดีเจภูมิก็มาแซวไง บอกว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ต้องจารึกไว้แต่กราบทีเดียวได้สินสอด100
ว่า อ่า อ่า
ล้านก็คุ้มนะ
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยไม่มีวันกราบหรอกสามีคนนี้เนี่ย
อืม
<laughs> ภาพนี้เป็นภาพที่คุณผู้ชมต้องแชะไว้เลยนะฮะ
โอ้ยชุด
น่ารักจริงๆ
นี่
รักคู่นี้มากคู่นี้เป็นคู่ที่เราคบกันมานานไงแต่เราไม่ได้ไปงานมั่นเขานี่ไอ้ทำไมอ่ะ
เอาก็ชวนไปงานฉลองมงคลสมรส
อ๋อใช่ใช่ใช่เขาไม่ชวนไปงานมั่นไง
ไม่ได้ชวนไปงานมั่น ไม่เอาไม่งอนไม่เอาเขาชวนแต่ไปอีกวันหนึ่ง
เออใช่ นี่
เขาบอกนิดนึงนะครับว่าเจ้าสาวเนี่ยมาในชุดแดงแรงฤทธิ์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ชุดสวยมากจาก Finale Wedding Studio นะคะ
ครับ
แล้วก็หน้าผมเนี่ย น้องฉัด นะคะสวยมาก
น้องฉัตรชื่อดัง แต่งหน้าให้กับ
ใช่ค่ะ
อีกหลังจากพิธีในวันนี้แล้ววันที่ 28 มกราคมเดี๋ยวเราจะไปไลฟ์งานของเพชรจ้าและนิวเคลียร์อย่างแน่นอนคุณผู้ชม ธีม Frozen
โอ้
อืม
ธีมหนังภาพยนตร์ Frozen เขาบอกว่าเป็นภาพยนตร์การ์ตูนที่เจ้าสาวคลั่งไคล้เป็นอย่างมากนะครับ
เด็กๆผู้หญิงชอบ ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะดูกันว่าแค่งานหมั้นเนี่ยคนก็ให้ความสนใจเยอะมากขนาดนี้ จะดูว่างานนะฮะแต่งจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน
จะขนาดไหน
นั่นคือเรือนหอเขาเลยใช่ไหม
ใช่ นี่สินสอด
ใช่
ใช่ป่ะ
เนี่ย 100
ร้อยล้านร้อยล้าน
100 ล้าน
ล้านนะคะสินสอดเป็นแล้วก็บ้านเนี่ยเป็นชื่อนิวเคลียร์แล้วรถสปอร์ตสีทองบ้านชื่อนิวเคลียร์
แล้วบ้านชื่อนิวเคลียร์ เอาเพิ่งรู้
มูลค่า100 ล้านนะคะ
แล้วรถล่ะคะมีรถ
รถนะคะรถสปอร์ตสีทอง 8 ล้าน
ชื่อใครคะ
ว้าว
บาท อันนี้ไม่รู้อะรถไม่รู้อันนี้ต้องโทรถามเขาละ
นี่คือสินสอดเหรอฮะ
เออ
ใช่ บ้านเป็นชื่อเจ้าสาว
บ้านให้เป็นชื่อเจ้าสาว
รถชื่อเฮียเหรอ
รถก็ซื้อให้นิวเคลียร์ด้วยครับ
โอ้เฮียเขาโอเคนะ
โอ้โห
เหลือแต่ตัวแล้ว
<laughs> เหลือแต่อะไรนะ
เหลือแต่ตัวแล้ว แต่งงานทีเดียวเนี่ย
ยินดีด้วยนะนิวเคลียร์เพชรจ้า